สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสำหรับคนที่อยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็คนที่อยู่ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 3 ที่มีความต้องการจะสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 จะต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมารับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปรับชมกันเลยนะครับโดยทางโฆษกกระทรวงการคลังนะครับผมก็ได้แจ้งไว้นะครับว่าผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้คืนบัตรแล้วภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 ได้ผ่านทางช่องทาง www.konlakhrueng.com หรือว่าจะลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับผมก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองต่อมานะครับคนที่อยู่ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 3 ที่มีความประสงค์นะครับจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5สามารถดำเนินการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 ผ่านทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หรือว่าจะลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้นะครับผมโดยจะต้องลงทะเบียนภายในวันที่ 25 สิงหาคม 2565 นะครับซึ่งหากลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 3 นะครับผมและจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 3 หรือเปล่านะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์นะครับเพิ่มกำลังซื้อ.คนละครึ่ง .com นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะครับว่าเราอยู่ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนหรือเปล่านะครับก็ลองเข้าไปเช็คดูก่อนนะครับและหลังจากที่เราได้เช็คสถานะเรียบร้อยแล้วนะครับและเราต้องการที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่5นะครับก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับตามช่องทางที่ได้แจ้งไปนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนที่อยู่ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษระยะที่ 3 ที่มีความสนใจจะสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 นะครับก็ดำเนินการตามนี้ได้เลยนะครับ